หูยนี่ฮะ เย็ดเคฮะตอนนี้เราอยู่กันในด่านใหม่นะฮะคือด่าน roadside นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในฐานเกิดฝั่งแดงนะฮะถ้าอยู่ฝั่งแดงก็จะมาเกิดประมาณตรงนี้นะเนี่ยลักษณะจะเป็นตึก มีห้องเช่าเยอะแยะมากมายเหลือเกิน เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ stay clean หรือเปล่าไม่รู้ อ่านว่าอะไรก็ไม่ทราบนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย โอ้โห เยอะแยะเหลือเกิน อันนี้อะไร Indian โอ้โห มีขายของพวกของอินเดียด้วยนะนี่ ประมาณนี้มา อันนี้อะไรวะโอ้โห มีเขียนว่าอะไรวะเนี่ย paint กำแพง มาฮะ อันนี้ก็คือด่านมันจะลักษณะเหมือนใหญ่ๆนะ ประตูทางเข้าเลยเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวทางนู้นก็มีให้ขึ้นว่ะ นี่ประมาณนี้นะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่พัดลมใช่ไหมน่ะ แม่งโคตรโบราณเลยฮะ พัดลมไม้ พัดลมขึ้นสนิมมะน่ะ ไป นี่ อันนี้ก็ ตรงนี้นี่สามารถมองไปเห็นฝั่งตรงข้ามได้เลยนะ ลักษณะวิสัยทัศน์ค่อนข้างที่จะไกล ถอยถอย ตันทำไม นี่ มันมี2ประตูทางขึ้นว่ะ ขึ้นมาจากทางนี้ก็ได้นะ ไหนเห็นปะ อ๋อ เฮ้ย รูปอะไรวะเนี่ย โอ้ย มอไซค์ด้วยว่ะ ถอยถอย ไป ต่อไปเราไปดูฝั่งวางระเบิดกันนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนั่นเอง อ๋อ เดินมาก็จะเห็นอะไรเนี่ย เก่าๆนะฮะ มีถังขยะด้วย ใช่เปล่าไม่รู้ นี่คือจุดวางบีนะ นี่ มันจะชี้ป้ายไปบอกก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นี่ นี่จุดวางระเบิดที่1นะฮะ จุดตรงนี้ แล้วนี้เขียนว่าอะไร โอ้โห มีห้องน้ำสาธารณะด้วย เข้าไม่ได้ฮะ ยิ่งปวดขี้อยู่นะ อ๋อ มีมอไซค์ด้วยว่ะ ขอขึ้นได้ปะเนี่ย โถ่เอ้ย แล้วจุดวางเอมอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว โอ้โห ด่านข้างๆที่จะใหญ่นะ ลายตาคนเล่นไม่เป็นอ่ะ จุดวางเอ อ๋อ นี่ไงฮะ นี่มันจะเขียนป้ายติดอยู่ตรงนี้ แล้วนี้คืออะไรเนี่ย โหย กะโหลก มีกะโหลกด้วย กะโหลกค่อนข้างที่จะแอบแบลนะตาสีชมพูด้วย ใครเป็นคนวาดมาเนี่ย วาดสวยนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ นี่เดินไปทางนี้น่าจะเป็นจุดวาง A นะ ใช่ปะ นี่จุดวาง A น่าจะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ ประมาณนี้มีห้องน้ำอีกแล้ว ตรงจุดนี้ นี่ มุมนี้ มาดู เดี๋ยวนะ ได้ละ มา ต่ออีกคนมา ที่รอได้ เร็วอีกคนนึงมาต่อดิ รออยู่ มีคนนึงมายังอ่ะ เร็วๆ เดี๋ยวฟันสิ ต่อ เดี๋ยวพี่รอได้ไม่เป็นไร ตรงนี้มันตกยากอยู่ มา โดดมา ใครก็ได้ โดด โดดได้เปล่า โดดไม่ได้ก็ขยับขยับ อันนี้ไงได้ละ โดดมา ตัวเอ้ย โดด โดด ตกไป โดด ตก เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร ปวดนิ้วเนี่ย <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงเนี้ย มันขึ้นได้อยู่นะ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ โดดดิ คนล่างอ่ะ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง มันโดดซ้อนกันอ่ะ ต้องคนนึงโดด คนนึงนั่งอ่ะ เนี่ยไม่เห็นโดดกันซ้อนกันมา โดดขึ้นมา อ๋อ ได้แล้ว เห็นปะ อ๋อ <laughs> โอ้ต้องใช้ถึง3คนนะถึงจะขึ้นมาบนนี้ได้เห็นอย่างนี้แบบไม่ธรรมดานะ นี่ฮะด่านใหม่ก็ประมาณนี้นี่ เดี๋ยวจะพาไปดู ทุกซอกทุกมุมรูปอะไรวะน่ะ อ๋อประมาณนี้นะฮะ ถ้าไม่ต่อตัวกันขึ้นมานี่ไม่สามารถขึ้นได้แน่นอนตรงนี้เฮ้ย นี่เราลอยเหรอวะฟันไม่โดนพื้นว่ะ ปะ นี่ตามมาตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะด่านใหม่อะไรเต็มเลยไม่รู้น่ะ โอ้โห อันนี้รูปผู้หญิงอีกละไข่ไว้นะคนนี้ เดี๋ยวต่อไปมาตามมาเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้สักหน่อยมันน่าสงสัยฮะ ตามมา นี่ฮะในนี้มันมีอะไรฮะเดี๋ยวพามาดูนี่ มา แป๊บหนึ่งฮะขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งระหว่างการต่อตัวถอยสิเข้าทีละคนสิ มา พาขึ้นไปดูฮะเดี๋ยว ให้พี่ขึ้นไปนะ วันหนึ่งเอามาโอ้โหนี่ฮะ เย็ดเคอะไรมาเนี่ยโอ้โหนี่มันหลุมอะไรวะเนี่ยเข้าไปได้ป่ะเอาระเบิดเข้าไปอย่างนี้โอ้โหเต็มเลยอะไรวะ ไม่มีหาอะไรเลยฮะที่บอกว่าเต็มเอ้าหมดเวลาซะงั้น มาไม่เป็นไร มา ต่อมาวิ่งขึ้นมาตามมาบนนี้ ยูฮู อันนี้คืออะไรเอ่ยให้มันเหมือนผงชูรสเลยนะ King of Lemon เหรอวะอ่านว่าอะไรช่างแม่งฮะอันนี้ก็จะเป็นโอ้ผู้ชายขี่ม้าฮะ อันนี้ก็เป็นรูปผู้หญิงติดป้ายเลยเลอะเทอะไปหมดเลยมาตรงนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูว่ามันจะสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่ามา ไปอยู่ตรงนู้นไหมติดขอบไว้ มาอันนี้เราจะใช้วิชาความสามัคคีฮะ เดี๋ยว เอา เข้าละเดี๋ยวพี่โดดนะ โดดไม่ขึ้นวะติดเอาใหม่ นี่ฮะได้แล้วอ๋อ มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะนี่เห็นปะตอนนี้เรายืนอยู่บนกล่องนะฮะ ลองออกไปดูดิออกไป พี่ไม่ตกนะเห็นปะอ๋อ นี่ฮะก็ประมาณนี้โหระเบิดชิ่งมาอีกเฮ้ยอย่าตกโดนกูนะ แต่ตรงนี้มันขึ้นไปไม่ได้นะเนี่ยนะ ไหนลองขึ้นไปกันดูดิ ลองต่อขึ้นไปกันดูดิเดี๋ยวพี่จะดูว่าลักษณะตอนพี่เห็นนี่มันจะเป็นไง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนึงอยู่บนกล่องไว้โดดขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแหละยืนเฉยๆ คนนั้นออกมาคนนั้นออกมานะไอ้อ้วนออกมานะเนี่ยออกมา ลองดูก่อนเดี๋ยว อ๋อเห็นปะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อนะประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมาก ก็พามาดูด่านใหม่ฮะลักษณะเอ้ยแต่ข้างนอกแม่งโคตรสวยฮะนี่ สะพานอะไรวะน่ะ มันออกไปไม่ได้อะ มันต้องขี่มอไซค์ออกไปปะวะ ก็พามาดูทุกซอกทุกมุมนะฮะค่อนข้างที่จะปวดหัวและลายตานะถ้าคนแบบยังไม่เคยเล่นน่ะ ไอ้ถังขยะนี่ว่ะโดดเข้าได้ปะโอ้โห อะไรเต็มเลยวะเนี่ยเฮ้ยมีแอร์ด้วยฮะ แอร์เก่าแล้วก็กล่องอะไรไม่รู้นี่ ก็ประมาณนี้นะสำหรับด่าน roadside นะฮะใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นดูได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องแค่นี้แหละบ๊ายบาย